หนึ่งเคล็ดลับค่ะที่คนสำเร็จนะคะ เขาคิดเขาทำค่ะ นั่นก็คือก่อนอื่นนะคะ กดเม้นต์กดใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ครูพี่ดีนี่ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะแชร์ให้กับเพื่อนหรือลูกทีมคุณนะคะ หลายคนค่ะที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเอาชีวิตนะคะ ไปอยู่กับความคาดหวังค่ะ คิดค่ะว่าจะมีคนมาช่วยทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราอะลงทุนเปิดบิลกับหนึ่งแบรนด์มา แล้วคนที่แนะนำคุณมาบอกว่า เอาเลยเปิดเลย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยขาย ตายแล้วแหละ โดนแล้วแหละ เพราะอะไร โดนหลอกแล้วแหละ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะมาช่วย เวลาคุณเปิดบิลเสร็จแล้วไม่มีใครหรอกค่ะที่เขาจะมาช่วยคุณขายของ ตื่นตื่นตื่น เพราะอะไร มันคือความรับผิดชอบของตัวเราค่ะ คนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะไม่คาดหวังค่ะ ให้ใครมาช่วยเขา แต่เขาเนี่ยจะลุกขึ้นมาต่อสู้ค่ะ ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ลุกขึ้นมาเรียนรู้ลงมือทำค่ะ คนที่แนะนำแม่ทีมหรือครูบาอาจารย์มีหน้าที่ชี้ทางค่ะ เรามีหน้าที่เดิน มีหน้าที่วิ่ง มีหน้าที่ลุยค่ะ ไม่ใช่เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาจับมือคุณ พาคุณไปขาย พาคุณไปประสบความสำเร็จ ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิดจากตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะ เลิกคาดหวังว่าใครจะมาช่วยเรา เลิกคาดหวังว่าความสำเร็จนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆก็สามารถสำเร็จได้ ไม่จริงค่ะ คุณดินี่บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบเงินไว ใครที่ชอบเงินง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเราได้เงิน ใครที่แบบมีคนมาบอกว่าเปิดบิลเลยเดี๋ยวช่วยขายนั่นแหละค่ะ คือเราอะไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะมาช่วยเราทำให้เราสำเร็จทำให้เราชีวิตง่ายได้เงินง่ายๆ มันไม่มีอยู่จริงค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเถิดชาวไทยนะคะ ตื่นเถิดนะคะ แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย ลุกขึ้นมาค่ะ เรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคำนี้นะคะ ใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรไกลนะคะ เราเกิดมาเนี่ยก็เกิดมาคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะประสบความสำเร็จมันต้องเกิดมาจากความปรารถนาอย่างแรงกล้าของตัวเราเท่านั้นเองนะคะ ถ้าตัวเราเนี่ยไม่ปรารถนาสำเร็จต่อให้ใครนะคะ เหมือนดันขนเข็นครกขึ้นภูเขาอะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราปรารถนาจะสำเร็จเนี่ย เราจะมองหาหนทาง เราจะคิดและทำยังไงนะเราถึงจะสำเร็จ ทำยังไงต้องทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ อันนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไร ทำทางใหม่ อยู่แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันทำได้ ความสำเร็จมันอยู่ในมือฉัน ความสำเร็จมันเป็นของฉันมาตั้งแต่เกิดค่ะ เพราะฉันชนะสเปิร์มมาเป็นล้านๆตัวนั่นเองนะจ๊ะ